สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราเจอกันในวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนปัญจนวิทย์ กับคุณครูที่สิทธิศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะ เราทบทวนในเรื่องของสระอัวนะคะ นักเรียนสระอัวนะคะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ เป็นสระประสมนะคะ มี ไม้หันอากาศเขียนไว้บนพยัญชนะต้นวอแหวนเขียนไว้หลังพยัญชนะต้นนะคะ ถ้าคำที่ประสมด้วยสระอัวมีตัวสะกดนะคะ นักเรียนไม้หันอากาศจะหายไปนะคะ จะเขียนไว้ในรูปของวอแหวนนะคะ แต่ก็ยังออกเสียงเป็นเสียงสระอัวอยู่นะคะ นักเรียน วันนี้นะคะ เราไปฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอัวนะคะ ที่มีตัวสะกดนะคะ นักเรียนให้นักเรียนสังเกตคำนะคะ ว่าสระอัวถ้ามีตัวสะกดนะคะ จะไม่มีไม้หันอากาศอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะ นักเรียน เราไปดูกันเลยนะคะ นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ ขออัวดอขวดนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ มีตัวสะกด พยัญชนะต้นคือขอพยัญชนะต้นคือขอไข่สระอัวนะคะ และมีพยัญชนะดอเด็กเป็นพยัญชนะตัวสะกดนะคะ เมื่อมีตัวสะกดไม้หันอากาศจะหายไปนะคะ เขียนไว้ในรูปของวอแหวนนะคะคำนี้อ่านว่าขวดนะคะ ขออัวดอขวด คำต่อไปนะคะ นักเรียนสังเกตคำด้วยนะคะ บวบ บออัวบอบวบ ถ้วย ถออัวยอถวย ไม้โทถ้วย ปลวกคำนี้นะคะ มีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ นักเรียนปลออัวกอปลวก ไม่มีไม้หันอากาศ แต่ก็ต้องออกเสียงเป็นเสียงสระอัวนะคะ นักเรียนปลวก คำต่อไปนะคะ กล้วยกลออัวยอกล้วย ไม้โทกล้วย หมวก หอมออัวกอหมวก บวกเลข บออัวกอบวก ลอเอขอเลข บวกเลข นักมวย นออะกอนัก มออัวยอมวย นักมวย คำต่อ ไปนะคะนักเรียน มะม่วง มออะมะ มออัวงอม่วง ไม้เอกม่วง มะม่วง ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอัวที่มีตัวสะกดนะคะนักเรียน นักเรียนจะสังเกตว่าถ้าคำที่ผสมด้วยสระอัวนะคะ ไม้หันอากาศจะหายไปเขียนไว้ในรูปวอแหวนนะคะ แต่นักเรียนเวลานักเรียนสะกดคำยังจะต้องออกเสียงเป็นเสียงสระอัวอยู่นะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะ เขียนคำสระอัวนะคะจากภาพนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วส่งคุณครูด้วยนะคะ นักเรียนลองฝึกทำนะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนทำเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ